จิตปฏิบัตินั่นแหละ
ใช้จิตค่ะ จิตทำงานอ่ากายนี่ก็ทำงานไปเอาระลึกรู้ไป งานก็ดีนะ งานละเอียดนะเห็นไหมกุยนี่
เรียกว่า อาชีพชอบก็คือ
ค่ะ
งานทางจิตนั่นแหละ
ค่ะงานทางจิตนี่แหละค่ะอาชีพชอบ
การงานชอบ
ค่ะ การงานชอบกับการงานภาวนานี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะมรรคเบลเป็ดการงานชอบกับการงานภาวนา เอาจิตตภาวนา จิตตภาวนา การงานชอบ
พุทโธ พุทโธ
ค่ะกลับมารู้สึกตัวพุทโธพุทโธก็ได้ กลับมาที่ลมก็ได้สัมมาลางก็ได้อะไรก็ได้ เอาสติกลับมารู้สึกตัวอยู่กับคำบริกรรมนั้นนะคะ เอาสติกลับมารู้สึกอยู่กับคำบริกรรมนั้น เอาสติกลับมารู้ลม นี่ค่ะ เอาสติกลับมาทีไรอันนี้ดับลง เพื่อให้อันนี้ดับลง ถ้าเราไม่กลับมาบรรปรุงสารพัดมันทุกข์มากป่วยน้อยๆมันก็ปวดเดี๋ยวตายนะมันว่ะเดี๋ยวตายเดี๋ยวอ่าลูกจะอยู่กับใครผัวจะอยู่กับใครแล้วมันไป สมบัติจะทำยังไงโอ้ยมันปรุงไปสารพัดเพราะไอ้นี่ อ่ะถ้าถึงเวลาตายยังไงก็ต้องตายยังไงมันก็ต้องตายถ้าเราปฏิบัติธรรมนะเราจะเห็นความเป็นจริงจะตายเมื่อไหร่ก็มันตายเรามีที่พึ่งแล้ว ไม่ห่วงทรัพย์สมบัติใครจะทำอะไรก็ทำไป ถ้าเรามีปัญญาแล้ว ถ้าเราปฏิบัติธรรมกรรมฐานแล้ว ไม่ห่วง ไม่ห่วงอะไรเลย